ด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีสู่ขวัญข้าวและบุญข้าวหลามชุมชนคุณธรรมวัดคีรีวันอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นและส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ นายธนวัฒน์ ปิ่นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีสู่ขวัญข้าวและประเพณีบุญข้าวหลามชุมชนคุณธรรมวัดคีรีวันจังหวัดนครนายกประจำปีงบประมาณ 2569 ณ ศาลเจ้าพ่อหินตั้งตำบลหินตั้งอำเภอเมืองนครนายกโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงการจัดงานครั้งนี้ชุมชนคุณธรรมต้นแบบวัดคีรีวันได้บูรณาการความร่วมมือกับสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองนครนายกสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครนายกและเครือข่ายวัฒนธรรมลาวเวียงในพื้นที่จัดขึ้นตามขนบธรรมเนียมในช่วงเดือน 3 ขึ้น 3 ค่ำของทุกปีเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่นนอกจากนี้ยังมุ่งเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมพร้อมพัฒนาศักยภาพด้านการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมโดยคาดหวังนะคะว่าการจัดงานจะช่วยยกระดับและทำรงประเพณีสู่ขวัญข้าวและบุญข้าวหลามให้คงอยู่สืบไปสู่คนรุ่นหลังค่ะ